เห็นแสงแดงๆแบบนี้ก็อดนึกถึงช่วงคริสต์มาสหรือซานตาคลอสไม่ได้ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยใกล้จะปีใหม่เทศกาลหยุดยาวแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวมีโปรเจกต์กับครอบครัว พากันจะไปเที่ยวนู่นนั่นนี่ บางท่านก็ออกรถป้ายแดงเพื่อที่จะไปซิ่งช่วงปีใหม่กัน คันนี้ก็เป็นอีกคันครับ Mitsubishi Pajero สีขาวมุก ป้ายแดงออกมาจากโชว์รูมใหม่ๆสดๆ มาให้เราเคลือบกราฟีน ผมอยู่ในห้องนี้เนื่องจากอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้เรากำลังอบอินฟราเรดด้วยความร้อน ที่ดันไปจนถึง หกถึงเจ็ดสิบ องศา เพื่อที่จะผสานกราฟีนที่เป็นผลึกเหมือนรังผึ้งครับ พูดภาษาบ้านๆก็คล้ายๆกับโมเลกุลของเทียนไข ที่เขาหลอมละลายไปแล้วก็จะเฟกเคลือบบนผิววัสดุนั้นๆไปอีกนานแสนนาน แต่ความพิเศษของกราฟีนจะไม่เหมือนขี้ผึ้งครับ เนื่องจากนักวิจัยเขาวิจัยให้คุณสมบัติมีความแข็งตัวมากๆถึง สิบ เอช บวก หรือแข็งเท่ากับเพชรพูดง่ายๆ แข็งไม่พอเงาลื่นเนียน ผิวสัมผัสของเขาจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนแลกเกอร์โรงงาน ถ้าท่านได้เคลือบไปแล้วท่านสัมผัสด้วยหลังมือ ท่านจะรู้เลยว่ามันเนียนมากเหมือนกับเราลูบอัญมณี เวลามันเจียระไนออกมามันจะลื่นมือมากๆ Mitsubishi Pajero คันนี้แต่งมาแบบจัดเต็ม สีขาวมุก แต่ก็ยังให้ความฉ่ำวาวได้อย่างชัดเจน ผมภูมิใจกับรถคันนี้นะครับ ผลงานน่าพอใจมากๆ เป็นไปตามสเต็ปที่วางแผนไว้ ขนาดสีขาวมุกนะทุกท่านจะมองยากไม่เหมือนสีดำ แล้ว before อย่างที่ทุกท่านเห็น ทุกคลิปทุกคันที่ผมนำเสนอ รถป้ายแดงป้ายอะไรก็ตาม ถ้าเจอกับมลภาวะประเทศไทยเรายังไงก็มีรอยไฮโลแกรม รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆ พวกนี้มันทำให้สีรถของท่านมันหมอง ไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าที่ควร ดังนั้นเราก็จับมาขัดครับ ด้วยน้ำยาแบรนด์เนมสามสเต็ป จนฉ่ำวาวสะอาดที่สุดเท่าที่จะสะอาดได้ เราถึงจะ gloss ทับด้วยกราฟีน ถ้าเตรียมผิวไม่ดีผมไม่กล้ารับประกันแน่นอนถึงเจ็ดปี เคลือบครั้งเดียวจบ ท่านก็จะได้บัตรเหมือนบัตรเครดิตที่เป็น serial number ติดตัวท่านไปอีกเจ็ดปี เอาอู่เอเชียเชียงรายเป็นตัวประกันด้วย ประกันกันแบบยาวๆ เพราะเป็นธุรกิจครอบครัวที่เราใส่ใจกันมากๆ และแน่นอนครับ กว่าจะ finishing ออกมาเงาๆงามๆฉ่ำๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นน้ำเรื่องของแชมพูล้างรถของเซียลักที่ผมคิดค้นมาด้วยตัวเอง ต่อมาด้วยน้ำยาเคลือบคอนโซลเบาะหนัง ยู วี Protection ของเซียลักเคลือบเบาะ และท้ายสุดภายนอกที่เป็นเสน่ห์ก็คือระเบิดยางดำ ซึ่งมันจะเงาดำแบบนี้ไปอีกอย่างน้อยๆหลายสิบวัน ต่อให้ท่านโดนโคลนโดนฝุ่นโดนเครื่องฉีดน้ำแรง มันก็จะเกาะซึมอยู่อย่างนี้ครับ เพราะว่าน้ำยาที่ผมคิดค้นมันเป็นการปิดจุดอ่อนนะครับ ที่ผมเลือกใช้มาหลายๆแบรนด์ ก็เอามาผลึกรวมเป็นเซียลักน้ำยาสามเทพให้ทุกท่านได้เลือกใช้ ใครสนใจก็คลิกในตะกร้าหรือช่องทาง inbox ต่างๆ เรามีจำนวนจำกัดและระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องมีสติ๊กเกอร์ข้างขวดเป็นสีทองทองเป็นประกายแบบนี้ ส่งตรงจาก Asia car spa ที่เดียวเท่านั้นนะครับ